ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นนะครับพี่ช่างกำลังอาบน้ำให้กับน้องโกลเด้นอยู่นะ เราจะเช็ดทำความสะอาดช่องหูให้กับน้องด้วยนะครับเพื่อที่จะลดการสะสมสิ่งสกปรกในช่องหูของน้องได้เห็นไหม ออกมาดำปิดปีเลย เช็ดให้หมดก่อนแล้ว ควรจะหมั่นเช็ดหูให้น้องนะครับอย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งเพื่อจะเอาขี้หูสะสมออกนะครับไม่งั้นมันจะเกิดการหมักยีสต์มีกลิ่นเหม็นแล้วก็ทำให้น้องเกิดอาการคันหูนะครับบางตัวก็อาจจะเป็นช่องหูอักเสบได้ นะครับหรือว่าถ้าไม่มีเวลาก็เอาเข้ามาที่ร้าน grooming นะครับให้พี่ช่างอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูให้นะครับอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งเพื่อที่จะทำ deep cleaning นะครับตัดแต่งขนท้องขนเท้าขนก้นนะครับตัดเล็บเช็ดหูให้ครับ ของที่ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนเราจะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนนะครับช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดกลิ่นอับช่วยลด เห็บหมัดนะครับที่อยู่บนตัวน้องหมาน้องแมวได้ด้วยถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้ครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะให้ดูวิธีการบีบต่อมเหม็นให้กับสุนัขตัวใหญ่ด้วยนะเพราะว่าต่อมเหม็นมันจะสร้างสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาวเราจะบีบให้ทุกครั้งที่อาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะครับเพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับต่อมเหม็นจะอยู่ตรงก้นของน้องนะครับ ต่อมเหม็นหรือว่า anal sac นะครับมันจะมีสารคัดหลั่งที่มีกลิ่นคาว จะบีบให้เพื่อที่จะลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำครับ ยืนขึ้นเริ่มยืนขึ้นอันนี้นะ ต่อมเหม็นก็จะอยู่ตรงก้นของน้องนะครับเพราะฉะนั้นเวลาบีบเราก็ต้องยกหางน้องขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยๆบีบไล่จากตรงบริเวณรอบๆก้นของน้องนะครับเพื่อที่จะเอาสารคัดหลั่งที่อยู่ตรงต่อมเหม็นของน้องออกนะครับ อืม ไม่ต้องบีบแรงมาก <laughs> มือพี่ช่างบังเห็นไหมครับนี่ เป็นสารที่มีกลิ่นคาวนะครับเราจะบีบให้ทุกครั้งที่เราอาบน้ำให้กับน้องหมาน้องแมวนะ แล้วก็ล้างออกได้เลยครับ เพื่อเป็นการลดกลิ่นคาวติดตัวหลังการอาบน้ำนะครับ แชมพูที่เราใช้เราก็จะใช้เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรที่ช่วยในการลดผื่นแดงผื่นคันลดเห็บหมัดลดกลิ่น ติดตัวของน้องได้ด้วยนะครับ ช่วยปรับสภาพผิวหนังและขน ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยลดเห็บหมัดครับ เราจะละลายแชมพูก่อนใช้นะเพื่อที่จะลดปัญหาเรื่องการตกค้างของแชมพูนะครับเวลาที่เราใช้แชมพูไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อใดก็แล้วแต่นะครับเราควรจะละลายก่อนใช้แล้วก็ควรจะล้างน้ำให้สะอาดด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับอาบน้ำตัดขนแล้วน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมอขอนแก่นครับดื้อดิ้นดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะมีบริการรับส่งมีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ไปกลับบ้านได้ อาบน้ำน้องโกลเด้นนะครับ อาบน้ำสามขน ตัดเล็บเช็ดหู แต่งขนท้อง ขนเท้าขนก้นให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อาบน้ำตัดขนรัด น้องหมา น้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับดีดีดูกัดสะบัดเวียงวีนเรารับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดด้วยครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสา ตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรและมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ ขอบคุณที่ใช้บริการครับ